ถ้าคิดว่าอ้ายสัวสัมมา ก็ให้ไปสาไปหาคนใหม่ อ้ายสิบ่เสียใจ ขันคนใหม่เขาดีกับน้อง
สวัสดีครับผมผม Mos Diamond จาก Siam Entertain วันนี้เราจะพาท่านไปพบกับหมอดำหมอดำหมอดำ
It's the motherfucking D O double G. You know I'm mobbing with the.
ที่ดังที่สุดใน Stockholm เขาคือใครตามมาดู Come on สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมมอสจาก Siam Entertain คอเล่า วันนี้ผมผมมาแนะนำอ่าห้อง ห้องเรียกว่าห้องอัดเสียงไหมใช่ไหมครับ
ครับผม
ต้องแต่เดี๋ยวผมแนะนำก่อนนี่ชื่อ บิ๊ก
สวัสดีครับผมชื่อบิ๊กนะครับผม
บิ๊กหรือว่าพี่บิ๊ก
บิ๊กสุเมธ
สุเมธนะครับบิ๊กสุเมธ
ครับผม
แต่เมื่อก่อนเขาว่าอ่าเขามีฉายาอยู่ บิ๊กหมอลำหำเหี่ยว เออมันบิ๊กหมอลำหำเหี่ยวแต่วันนี้ผมได้มีโอกาสมาคุยกับเขาเพราะว่า เออเขาไม่ค่อยว่างงานเขาเยอะอยู่งานเขาเยอะแล้วก็ ผมผมอ่าตอนนี้ทำงานอะไรบ้างครับทำงานที่ไหนบ้าง
ตอนนี้ก็ทำเป็นพาร์ทไทม์
พาร์ทไทม์ตอนนี้เราอยู่ที่อ่า ที่เมืองไหนนะของ Sweden
เอ่อโบสตาครับผมเป็นของเป็นเป็นของเป็นของอุปซอล่า
โบสตานะครับโบสตา โบสตาเนี่ยเป็นของเป็นเขตอุปซอลานะแล้วก็
เขตของอุปซอล่า ครับผมอยู่แต่ว่าอยู่ติด Stockholm
อ่าแล้วก็โบสเนี่ยเขาทำ ทำตอนเนี้ย เอ้ยไม่ใช่พี่บิ๊กพี่บิ๊กพี่บิ๊กทำเกี่ยวกับ อ่าอะไรครับงานที่งานประจำเลย
อ๋องานที่ทำเป็นพาร์ทไทม์ก็คือ
ใช่ เป็นพาร์ทไทม์
ในห้องครัวครับผม
เป็นในห้องครัวนะทำ
ห้องครัวครัวโรงเรียน
อ๋อทำอาหารให้โรงเรียนให้นักเรียน
ครับผมใช่นักเรียน
เท่าไหร่นักเรียนมหาลัยหรืออะไร
เป็นประถมครับผม
นะครับ ประถมโอ้โหถ้าทำมหาลัยนะ ถ้าทำมหาลัยผมก็อยากไปทำด้วยนะอันนี้ประถมไม่คงไม่ดีกว่าไม่ค่อยถนัดผมไม่ค่อยถนัดครับ
แหม่
แล้วก็ที่รู้จักกับบิ๊กเนี่ยก็คืออ่า เขาร้องเพลงร้องเพลงด้วยตอนนู้นร้องเพลง ตามร้านอาหารหรือเขามีพรสวรรค์ด้านนี้ ก็ตอนนี้ประจำร้องเพลงที่ไหนครับ
ตอนนี้เอ่อร้องอยู่ Amazing ครับผม Amazing Thai Restaurant
Amazing Amazing Thai ครับ
Stockholm ครับผม
ที่ Stockholm
ครับผมเปิดเพลงด้วยร้องเพลงด้วย
Sweden เปิดเพลงด้วยร้องด้วย ถ้าไม่อยากร้องก็จะกินอย่างเดียวดื่มดื่มคอเล่าคอเล่า
ครับผม <laughs> เดี๋ยว
เสร็จแล้วก็นี่ก็คือมาอยู่ที่สตูดิโอนะครับสตูดิโอชื่อว่า
สตูดิโอ
ชื่อของอ่าค่ายอะไรนะค่ายเพลง
เอ่อตอนนี้ผมใช้ของเอ่อว่านไฟเรคคอร์ด
ว่านไฟเรคคอร์ด
ครับผม
ครับ บิ๊กมาอยู่ที่นี่นานยังครับ
ผมมาอยู่ที่ Sweden เนี่ยสิบปีครับผม
สิบปีนะสิบปี
ครับผมรวมปีนี้สิบปี
ภาษาก็ดีได้งานก็ดี
ครับผม
งานก็ได้เพราะว่าอ่า เรียกว่าเป็นเด็กน้ำดีเลยดีกว่าที่ทำหลายอย่างนะทำหลายอย่าง ผมตามเขามานานผมก็ตามฝันเขาอยู่นะครับตามฝันเขาว่า เขาเนี่ยเขาแต่งเพลงด้วยแต่งเพลงแล้วก็ร้องเพลง ทุกวันนี้รับ อะไรนะเขาเรียกว่ารับอ่าอัดเพลงหรือว่าอะไรครับ
รับอัด cover
cover
รับอัด cover ครับผม
เนี่ย ถ้าใครที่อยู่ที่นี่นะอยาก cover
เขตในเขต Stockholm หรือว่าใกล้เคียงครับ
เขต Stockholm ใกล้เคียงครับ
สนใจ อยากอัด cover ติดต่อมาเลยครับผมได้
มาได้เลย ที่ไหน ติดต่อมาเลยนะที่
ครับผมใน Facebook ครับผม
ใน Facebook ชื่อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นตรงนี้ผมขึ้นตรงนี้บิ๊กสุเมธนะครับบิ๊กสุเมธ
เอ่อบิ๊กสุเมธ บิ๊กสุเมธครับผม
ว่านไฟเรคคอร์ดฝากไว้ด้วยฝากไว้ดูแลครับแล้วก็ แล้วก็มัน ถ้าใครอยู่ที่เมืองไทย <laughs> ถ้าอยากจะ cover เดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดให้
<laughs> ไม่ไหวครับผมไม่ไหว
ผมฝากครูเพลงแล้วกันถ้าครูเพลงหรือ สนใจนะเขาเขาแต่งเพลงได้แต่งเพลงดีด้วย อาจจะขอซื้อเนื้อเพลงก็ได้อ่า ครับซื้อเนื้อเพลงหรือว่าเขาเดี๋ยวเขามาคุยกับเขาตามที่
ใช่ไหม
Facebook ที่ผมขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีผลงานมีอะไรไหมครับที่จะฝากไว้
มีผลงานใน
มีผลไม่มีผล
ยู YouTube ครับผม <laughs> ไม่มีผลมีแต่ต้นเลยตอนนี้
มีผล มีแต่ต้นมีผล มีต้นเลยนะ
<laughs> ครับผม
ฝากนะครับ YouTube
YouTube เอ่อวันไฟเรคคอร์ดนะครับผมวันไฟเรคคอร์ด
ว่านไฟ ว่านไฟเรคคอร์ดเดี๋ยวขึ้นแล้วเข้าไปกด sub
ครับผม
กดกระดิ่งกดอะไรก็กดไปมีอะไรก็กดกดไป
ครับผม
นะครับผมแล้วก็ ผมอยากจะฝากนะครับฝากสุดท้ายเนี่ยแหละผมอยากจะฝากให้บิ๊กฝากฝากพี่ๆน้องๆที่ชอบร้องเพลงหรือว่าการใช้ชีวิต ฝากไว้ว่ายังไงดีฮะในการใช้ชีวิตที่เมืองนอกเราจะทำยังไงดี
เอ่อใช้ชีวิตที่เมืองนอกครับผมใช่ครับผม
มันมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ การที่ใช้ชีวิตที่เมืองนอก มันมีสิ่งล่อตาล่อใจหรือว่าเพราะว่าที่เนี่ยเขาใช้แบบอืม อ่าด้วยด้วยตัวเราเองหรือว่าคือดูแลตัวเองผมก็เลยให้พี่บิ๊กฝากไว้หน่อยฝากเพื่อนๆน้องๆเชิญครับผม
ที่อยู่ที่นี่ใช่ไหมครับผมก็
อยู่ที่นี่ครับอยู่อยู่ไทยอยากมาทำไง ครับ
<laughs> โอ้อยู่เมืองไทยสบายดีแล้วครับผมสบายดีแล้ว
<laughs> ครับ
<laughs> ก็
ฝากไว้นิดนึง
ฝากด้วยครับผมคนที่อยู่เมืองนอกนะครับ
ครับ
ก็ฝากยังไงดีป่ะ
ฝากไงฝากติดตามก็ได้อ่าครับถ้าเจอถ้าเจอก็อย่าขอถ้าไม่กดเพลงให้ก็อย่าว่ากันเด้อ
อ๋อ ก็ ครับผม
ครับ
<laughs> ก็พยายามให้ทุกคนนะครับผมที่ทำงานนะฮะ
ให้ทุกคน ครับที่ Amazing
ก็ขอฝากด้วยนะครับผมช่องว่านไฟเรคคอร์ดฝากติดตามด้วยนะครับผมและ
ครับผม
คนไหนครับผมสนใจอยากจะ cover เพลงนะครับผมหรืออัด cover ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม
ครับผม ครับ
ทำให้เต็มที่ครับ
นี่เป็นไง เข้าไปดูได้ดูผลงานได้นะครับผมครับ โอเคนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เขาเคยคิดฮอดมึงบ่ เขาเคยโทรหามึงบ่ กินข้าวกับหยังสำบายดีบ่ เดือนหนึ่งเขาถามมึงจักเทื่อ เขาบ่ว่างมึงเข้าใจบ่ มึงสิโทรไปหยังกะดอกกะเดือ เขาบ่เคยโทรกลับจักเทื่อ ปานใดน้อมึงจึงสิเข้าใจ บายเบิ่งคิงเจ้าของแน่ ทบทวนเนียงต่อยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้เขาเศร้าหักแต่โดนแล้วบอกหูชีเขากำลังสิที่มึงไป เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าหักเขารู้ตนศาสนามึงซื่อๆเขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือเขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากใจ มึงบ่ต้องเหนียวต้องรั้งสิเว้าอีหยังเขาก็บอกกลับคืนมาใหม่ได้แล้วทิมหรือเลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่มันเรื่องธรรมชาติ